เราเชื่อว่าในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส โอกาสที่จะได้เรียนรู้ โอกาสที่ได้สู้ไปด้วยกัน และเราเชื่อว่าทุกคนสามารถทำโอกาสนี้ให้เป็นจริงได้ ประมวลภาพกิจกรรมประจำปีพุทธศักราช 2563 ของมูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย การเริ่มต้นศักราชเปรียบเสมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ทว่าทั่วโลกกลับต้องเจอกับวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ในช่วงเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2562 เกิดการระบาดไวรัสโควิด -19 ในนครอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย ประเทศจีน และลุกลามไปยังทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย
ผู้ที่ติดเชื้อเฉพาะจากสนามมวยตามที่กระทรวงสาธารณสุขเขาแถลงตอนนี้ 52 คนแล้ว
จุดเริ่มต้นของการระบาดระลอกใหม่ครั้งนี้ก็คือตลาดกลางกุ้ง หลังจากนั้นก็มีการระบาดเป็นวงเฉพาะในกลุ่มของแรงงานเมียนมา
จากสถานการณ์ดังกล่าว แพทย์และพยาบาลถือเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำงาน เป็นด่านหน้ารักษาพยาบาลผู้ป่วย ฉือจี้ ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ให้กับโรงพยาบาลจำนวน 6 แห่ง เพื่อเป็นเกราะป้องกันให้กับเหล่าฮีโร่ชุดขาวต่อสู้กับไวรัสโควิด -19
เราผ่านวิกฤตนั้นในระดับหนึ่งเพราะว่ามีคนใจดีช่วยเอาสิ่งเหล่านี้มาบริจาคให้เราใช้ไม่ว่าจะเป็นชุด PPE ไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก N95 ทำให้เราสามารถป้องกันให้ความปลอดภัยให้กับคนของเราได้อย่างเต็มที่ครับ
26 มีนาคม พุทธศักราช 2563 รัฐบาลไทยประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อควบคุมการแพร่ระบาด สถานประกอบการต่างๆ ต้องหยุดดำเนินการ ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากถูกพักงาน ถูกลดเงินเดือน และเลิกจ้าง
ตั้งแต่เริ่มต้นคือประกาศเคอร์ฟิวหยุดช็อกอะเพราะเราทำงานทุกวัน
เดือนชนเดือนเราก็หาหมุนจะแย่อยู่แล้วมาเจอภาวะแบบนี้ก็ยิ่งหนักขึ้นอย่างเงี้ย
ผมมีลูกอยู่2 คนผมต้องใช้เงินประมาณ 300-400 บาทคุณก็ลองดูเอาเองแล้วกันว่ามันเป็นผลกระทบขนาดไหน
จากเสียงความทุกข์ร้อนของประชาชน มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย จึงจัดตั้งโครงการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบระยะที่ 1 โดยการมอบถุงยางชีพจำนวน 3 ครั้งต่อครอบครัว
ถึงจะมีแมสปิดอยู่ก็ตามเราก็ยังรับรู้ได้จากดวงตาของทุกๆคนที่ให้คำขอบคุณกับฉือจี้ที่ลงพื้นที่สำรวจ
ขอบคุณทางเขตแล้วก็ตัวแทนชุมชนต่างๆ ที่ทำให้พวกเราฉือจี้ได้มีโอกาสในการทำงานการกุศลครั้งใหญ่ครั้งนี้นะครับซึ่งในแต่ละเคสเนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้รับความเดือดร้อนจริงๆแล้วก็ทำให้เราได้เข้าไปสัมผัสแล้วก็ให้กำลังใจในการต่อสู้ชีวิต
โทรจากมูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันนะคะ
พอมีสถานการณ์ในเรื่องของโควิด -19 ทางอาสาเนี่ยก็ได้ร่วมกิจกรรมตรงนี้ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นทางมูลนิธิเองอาสาเองต่างคนต่างก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือให้ประชาชนได้รับการช่วยเหลือ
สองมือนี้เราจะมาทำความดีร่วมกันนะคะ
การมอบถุงยังชีพจำนวนมากหากขาดซึ่งกำลังจิตอาสาย่อมยากที่จะดำเนินการให้สำเร็จลุล่วงไปได้
เรื่องโควิดเข้ามาปุ๊บทางฉือจี้ไม่ได้นอนใจเร่งประชุมเร่งด่วนให้เข้ามาช่วยเหลือคนยากจนเหล่านั้นน่ะเขาขอมาเป็นพลังได้ช่วยมาแพ็คของได้ช่วยมาหยิบจับได้ช่วยเขามาช่วยเหลือ
ถุงยังชีพน้ำหนักกว่า 18 กิโลกรัมส่งถึงมือผู้ประสบภัยจำนวน 54,840 ชุดในพื้นที่ 7 จังหวัดของประเทศไทยเพื่อบรรเทาทุกข์พี่น้องประชาชน
ในเรื่องการทำงานเนี่ยได้มีการใช้เทคโนโลยีเช่นการสแกนบัตรด้วย QR code ซึ่งเป็นพัฒนาการของการทำงานการช่วยเหลือฉือจี้ในประเทศไทย
ขอบคุณจริงๆตอนเราลำบากเราไม่รู้จะหาทางออกยังไง เราก็ยังมีหวังคือลูกเราไม่ต้องอด
ขอบคุณมากครับที่ช่วยเหลือ คนตกทุกข์ได้ยาก อยากให้อยู่อย่างนี้กับประชาชนนั้น
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
บ้านทั้งลูกทั้งหลานเลย12 คนค่ะ3 ครอบครัวค่ะดีใจค่ะดีใจมากๆเลย
รู้สึกปลื้มใจที่คนไทยไม่ทิ้งกัน การที่เรามีโอกาสได้เป็นผู้ให้ มันทำให้เรามีความสุขมากยิ่งกว่าการเป็นผู้รับ
มีคนตกงานไหมคะ
มี
อ๋ออันนี้ของมูลนิธิไต้หวันค่ะแล้วส่ง3 เดือนนะ
มนุษย์เนี่ยมีความเมตตาเป็นทุนเดิมอยู่ทุกคนเพราะนั้นมนุษย์เนี่ยพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามที่ต้องตกทุกข์ได้ยากแล้วก็มีความพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันในยามที่มีความสุขนะครับถือว่าเป็นมูลนิธิที่อยู่ในใจผม
บ้านไหนก็ให้ไปส่งเราก็ไปส่งเขาไปไม่หมดเขาก็ให้เราไปเรารู้จักบ้านเขาเนี้ย
ถ้าเขาไม่มีงานทำแต่เขายังมีกินเท่ากับว่าพุทธฉือจี้เนี่ยให้ชีวิตเขาเลยนะคะว่าเขาจะมีอาหารเลี้ยงชีพแล้วก็ครอบครัวเขา
เหนื่อยไหมวันนี้ได้มาช่วยออกแรงด้วยวันนี้
ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อยเท่าไหร่ พอได้เหงื่อ
วันนี้นะจริงๆเราก็เอาของนิดหน่อยมาให้ทุกท่านนะคะเราก็นำความรักกับอบอุ่นมาให้ทุกคนนะคะ
มาทุกครั้งตั้งแต่เดือนมีนาคมดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้แบบมาช่วยแจกสิ่งของให้กับพี่น้องมุสลิม หรือว่าไทยพุทธนี่คือแบบว่าดีใจกับพวกเขา
บุคลากรของสำนักงานเขตประเวศนะครับซึ่ง ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดในวันนี้นะครับซึ่งจำนวนก็ 2,900 กว่าชุดนะครับนับว่าเป็นจำนวนที่มากมากทีเดียวนะครับต้องขอบคุณสำหรับความหวังดีหรือว่าความประสงค์ตามประสงค์ของมูลนิธินะครับ
ขอบคุณมากค่ะที่ว่ายังนึกถึงพวกพี่อยู่ยังนึกถึงคุณค่าของพี่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณฉือจี้ค่ะ
แม้สถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 จะเริ่มคลี่คลายลงทว่ายังมีอีกหลายชีวิตที่ประสบกับความยากลำบากและรอความช่วยเหลือให้พ้นจากความทุกข์
ทางมูลนิธิได้ช่วยเหลือมาแล้ว1ครั้งแต่มันไม่พอเพียงอะค่ะเพราะว่าบางบ้านเนี่ยเดือดร้อนมากจริงๆในเรื่องโควิด -19 ที่เกิดเนี่ยคนตกงานมากค่ะในขณะนี้
ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนพุทธศักราช 2563 เป็นต้นมาด้วยคำชี้แนะของท่านธรรมจารย์เจิ้งเอียนมูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทยได้ดำเนินโครงการช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบระยะที่2เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระความทุกข์ยากเคียงข้างให้ทุกคนสู้ต่อไป
ได้เยอะเลยนะพี่ได้มากส่วนอย่างข้าวเนี่ยอะถ้าเราไปซื้อถุงนึงก็ตก 200-300 แล้วอะอย่าง10 โลนะอยู่ได้เป็นเดือนตรงนี้มันก็เหมือนทุ่นเราไปครึ่งนึง
ซูจี้ให้ข้าวมาก็พอช่วยเหลือชีวิตเราไปก็ขอขอบคุณซูจี้ที่ช่วยเหลือคนไทยของเราทุกๆคนนะคะขอขอบคุณค่ะ
ลุงแหลมหนึ่งในครอบครัวบุญคุณที่ฉือจี้ให้การดูแลช่วยเหลือฉุกเฉิน นอกจากความทุกข์จากอาการของโรคเส้นเลือดในสมองตีบอย่างกระทันหันทำให้ไม่สามารถขยับร่างกายได้ปกติแล้วยังต้องประสบกับปัญหาบ้านพักทรุดโทรมหลังคารั่ว
นี่มันกระเด็นหมดเนี่ย ตอนนอนตรงนี้มันกระเด็นหมด
เพราะจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดี เริ่มต้นที่บ้าน จิตอาสาฉือจี้ทำการรื้อถอนและสร้างบ้านพักหลังใหม่ที่แข็งแรงมั่นคงกว่าเดิม พร้อมทั้งจัดหาชุดเครื่องนอนเพื่อให้ลุงแหลมสามารถพักผ่อนได้อย่างสุขกายและมีกำลังใจ
สบายใจเยอะมีความสุขดีใจครับที่ว่าได้บ้านหลังใหม่ครับคนครับ
ช่วงเย็นวันที่ 21 กรกฎาคม เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักในชุมชนคลองเตย ล็อก 1 2 3 จำนวน 25 ครอบครัว
ไฟมันมาแรง บ้านเสียหายหมดเลยทั้งหลังเลย ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่เสื้อผ้าใส่ออกไปได้ชุดเดียว แล้วก็อันนี้เราก็ต้องมาขออาศัยเขาอยู่เขานอนก่อน เพราะเราไม่มีที่นอน
ฉือจี้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือปลอบโยนจิตใจ มอบเงินสงเคราะห์และสิ่งของบรรเทาความเดือดร้อน แก่ผู้ประสบภัยให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ต่อไปได้
房子烧掉了，但是生命还在，所以要勇敢，因为有生命才会能够延续继续后面的生活。所以我们来这边给他们鼓励，跟他们加油。
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ อยู่สู้กันต่อไป
โอ้ได้มากเลยค่ะ เป็นน้ำมันเป็นทุกอย่างได้มากเลยสู้ค่ะ
โครงการสงเคราะห์ทุนการศึกษาต้นกล้าแห่งความหวังเข้าสู่ปีที่ 10 เพื่อช่วยเหลือนักเรียนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงอุดมศึกษา
จากผลกระทบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิดผู้ปกครองนะครับก็ได้รับผลกระทบทางด้านของเศรษฐกิจมีภาระเรื่องครอบครัวและการเลี้ยงดูบุตรหลาน การที่นักเรียนได้รับทุนในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญของการศึกษานะครับนำทุนที่ได้รับนี้ไปใช้เกิดประโยชน์
ทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นต้นกล้าเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง และก็หวังว่าลูกๆทุกคนเนี่ยก็จะเติบใหญ่เป็นที่พึ่งให้กับสังคมและประเทศชาติ
เป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ
จิตอาสาฉือจี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดราชบุรี มอบทุนการศึกษาตามสถานศึกษาทั้งสิ้น 115 แห่ง รวม 1,665 ทุน เพื่อนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียนและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว
ตอนที่ยังไม่ได้รับทุน หนูคิดไว้แค่ว่าจะเรียนให้จบม.3 พอได้รับทุนแล้วความคิดก็เปลี่ยนค่ะ ก็เลยได้ตั้งเป้าหมายว่าจะจบปริญญาตรี หนูก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กดีค่ะ จะตั้งใจเรียน จะตอบแทนบุญคุณแม่ จะทำความดีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะเยาวชน คือรากฐานและอนาคตของชาติ นอกจากช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาแล้ว ฉือจี้ยังปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เด็กๆรู้จักการแบ่งปัน เฉลี่ยความสุขของตนเองกลับคืนสู่สังคม
ตอบแทนที่มูลนิธิช่วยย้ายที่พัก เวลาว่างก็จะมาช่วยเขามอบถุงยังชีพ สนุกค่ะ แล้วก็ดีใจ รู้สึกว่าที่นี่เหมือนเป็นครอบครัวเลยค่ะ
ทุกภารกิจการให้ความช่วยเหลือมิอาจสำเร็จลุล่วงได้ หากขาดพลังของจิตอาสา
หลักๆ9 โมงค่ะถ้ามีกิจกรรมงานแต่เช้าก็จะมาเร็วหน่อยมาเป็นลูกมือหั่นผักช่วยแม่ครัวทำอาหารกิจวัตรประจำวันไปแล้ววันกลับบ้านบ่าย2 โมง3 โมงไป
ครอบครัวโยคะเนี่ยพอรู้ว่ามีการแจกถุงยังชีพทุกวันมาช่วยห่อข้าวเราเป็นจิตอาสาจริงๆไม่ได้มีค่าตอบแทนแต่อยากให้ด้วยแรงกายแรงใจจิตอาสา
แม่ครัวก็ให้พลังทางกายจิตอาสาทุกคนนะครับ อาหารอร่อยมากสงสัยแม่ครัวอาจจะทำจากใจนะครับ ก็เลยอร่อยเป็นพิเศษ
ฉือจี้จัดพิธีขอบพระคุณที่มีคุณ เสิร์ฟน้ำชาให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ช่วยเหลือสังคมไทยให้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้
ประทับใจทุกคนนะครับที่เราเลือกใช้เวลาใน 1 วันมี 24 ชั่วโมงมาทำอาสาตรงนี้
นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้สนใจสามารถสมัครเข้ามาเป็นจิตอาสาฉือจี้สร้างเครือข่ายในการเสียสละเพื่อสังคมต่อไป
ครั้งแรกที่เรามาก็คือเรามาจัดของก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นมาเราก็เข้ามาช่วยในมูลนิธิเรื่อยๆได้รับการเรียนรู้กิจกรรมการกุศลต่างๆก็ทำให้เรามีความสุขด้วยได้บุญด้วยประทับใจด้วย
จุดประกายความดีงามบ่มเพาะจิตวิญญาณของจิตอาสา นอกจากต้องเรียนรู้ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากแล้วการดูแลสิ่งแวดล้อมก็ถือเป็นหน้าที่ที่สำคัญเช่นกัน และเนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปี ภารกิจการทำรีไซเคิลจิตอาสาฉือจี้เชิญชวนรณรงค์ให้ทุกคนใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก
ทางมูลนิธินี่จัดหาถุงกระดาษถุงผ้ามาให้ผู้ป่วยได้ใช้ใส่ยา เพราะว่าเรามีการรณรงค์นะคะ ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติก
และร่วมกันคัดแยกขยะ นำสิ่งของเหลือใช้มาเนรมิตให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง
ถ้าเกิดเราไปทิ้งก็คือขยะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำสิ่งนั้นมาใช้ให้ประโยชน์มากที่สุด มันก็เป็นการรักโลกช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม
พวกเรามาช่วยกัน ทำรีไซเคิลสู้สู้สู้
ละเว้นชีวิตจุดประกายเมตตาจิตสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่ ฉือจี้ประเทศไทยจัดเทศกาลกินเจต่อเนื่อง 4 วันรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนลดละเนื้อสัตว์รักษาจิตใจให้บริสุทธิ์
การทำความดีนี่ก็ทุกคนกระทำกันอยู่แล้ว ช่วงนี้มันแค่ประมาณแค่10 กว่าวันนะคะเราละเว้นได้เราก็ละนะคะ มันก็จะดีต่อตัวเองแล้วก็พวกสัตว์ทั้งหลาย
เดิมเราทานเนี่ยเราก็ได้กับตัวเอง ทีนี้พอเราทำมาด้วยแล้วเราได้แจกจ่ายให้เขาด้วยเนี่ยมีความรู้สึกว่า คนอื่นเขาได้ทานของเราด้วยนะ นอกจากได้บุญแล้วพวกเขาก็ยังได้สุขภาพด้วยก็ดีใจค่ะ
หนึ่งมื้อทานเจ 10,000 ชีวิตรอดตาย เทศกาลกินเจในปีนี้มีผู้มาร่วมรับประทานอาหารเจรวมทั้งสิ้น 1,107 คน สานต่อกิจกรรมรักษาพยาบาลฟรี เป็นปีที่ 7 จากมาตรการตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาล ส่งผลให้คลินิกรักษาต้องหยุดให้บริการชั่วคราวเป็นระยะเวลา 6 เดือน แต่สุขภาพและความเจ็บป่วยของคนไข้มิอาจรีรอได้ ฉือจี้เปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์ บริการรับส่งผู้ป่วยเพื่อทำการรักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
我们事前会做这个网络的报名，在7月、8月的时候，我们已经送很多病人到医院，一直到这个月，还有大概100个病人网络报名的还没有去医院的，我们就请他来今天的门诊。
ในช่วงเดือนสิงหาคม กิจกรรมฟรีคลินิกเริ่มกลับมาให้บริการได้อีกครั้ง ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด บุคลากรทางการแพทย์และจิตอาสายินดีมาให้บริการคนไข้ โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติหรือศาสนา
การที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ผู้ป่วยสามารถรับการรักษาได้มากขึ้นเนาะอย่างคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆ ไม่ว่าเป็นความดันเบาหวานหรืออะไรก็สามารถมา follow up ได้
ผมเห็นใจคนไข้นะครับเขามีโรคประจำตัวอะไรเงี้ยครับแล้วเขาต้องติดช่วงสถานการณ์โควิดทำให้เขาเนี่ยไม่ได้รับการรักษาอะไรเงี้ยครับเรามีโอกาสได้มาช่วยเหลือเราก็เต็มใจที่จะมานะครับ
เมื่อการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ลี้ภัยเป็นประจักษ์ ฉือจี้ร่วมลงนามกับสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ UNHCR เพื่อขยายความช่วยเหลือของผู้ลี้ภัยให้มากยิ่งขึ้น
这6年来，也因为我们大家师兄师姐，大家在这个难民义诊方面，我们大家都非常的努力。
ผมรับมาจากองค์กรสุจีนี่3 ครั้งแล้วช่วยครอบครัวผมกับครอบครัวแบบกัมพูชากรอมกับเวียดนามนี่อย่างดีเลยครับผม
เบื้องหลังของภาพทุกเหตุการณ์ที่ปรากฏล้วนเกิดขึ้นได้ด้วยความทุ่มเทเสียสละของผู้คนจำนวนมาก
แข็งแรงแข็งแรงนะ
ชอบทำบุญออมบุญไปเรื่อยๆก็รู้สึกยินดีกับเขาที่เขาเป็นสะพานบุญช่วยเด็กอะไรทุนการศึกษา ให้คนแก่
เราช่วยเขาได้เราก็ช่วยไปดีใจที่มีพวกพี่ๆเป็นตัวอย่างที่ต่อสังคมต่อชุมชนหมู่บ้านต่อทุกๆคนที่แบบไม่มีโอกาสที่จะทำนี้
ส่วนนี้เราคือให้ทางมูลนิธิเข้าไปช่วยเหลือกับผู้ยากไร้เป็นการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคือเรารู้สึกอิ่ม ใจ
ยินดีที่ได้ช่วยเหลือกันและกันเจ้าแล้วก็จะมาต่อบุญต่อสะพานบุญ
เราได้แสดงความเมตตาทุกๆวัน แล้วในที่สุดเนี่ยเราก็มีกองบุญเอาไปช่วยเหลือผู้ยากไร้
ว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้เนี่ย เริ่มต้นด้วยความรักอาสาสมัครของมูลนิธิพุทธฉือจี้นั้นเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมตตาซึ่งกันและกัน
ลูกๆฉือจี้ ทำให้สบายตัวไหม
สบายเนาะ
ตลอดระยะเวลา 25 ปี ของมูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย จิตอาสานำความรักความอบอุ่นไปบรรเทาทุกข์ทางกาย และเยียวยาทุกข์ทางใจให้กับผู้ประสบภัยในหลายพื้นที่ รวมพลังสร้างสังคมที่เปี่ยมด้วยรัก